สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ มาเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยใน EP 2 กันค่ะ ลักษณะของต้อตามคัมภีร์อภัยสันตานะคะ จะแบ่งต้อออกเป็น 21 ชนิดค่ะ ใน EP นี้จะพูดถึงชนิดที่1ถึง3นะคะ มาดูชนิดแรกเลยค่ะ ก็คือต้อหมอก ต้อหมอกเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ ตามช่วงเดือนที่เป็นนะคะ มาดูแบบแรกกันนะคะ ก็คือจะเป็นตามัว เป็นฝ้าขาว ในตาดำ ตาปวดบวมนะคะ จะเป็นในเดือน 5 6 7 8 เกิดเพื่อโลหิต แบบที่2นะคะ ก็คือจะมีอาการตามัว เป็นฝ้าขาว ในตาดำ ตาปวดบวม เป็นในเดือน 9 10 11 12 เกิดเพื่อกำเดาค่ะ แบบที่3นะคะ ก็คือจะมีอาการตามัว เป็นฝ้าขาว ในตาดำ ตาปวดบวม จะเป็นในเดือน 1 2 3 4 เกิดเพื่อเสมหะระคนกันค่ะ ต้อชนิดที่2นะคะ เป็นต้อเกิดที่ตาดำ ลักษณะงอกดุจฟองปลาให้น้ำตาไหลเกิดเพื่อริดสีดวง ต้อชนิดที่3นะคะ เป็นต้อแนะเกิดเพื่อโลหิต ตาแดงน้ำตาไหลขนตาร่วงค่ะ